ภิกษุทั้งหลาย นรกชื่อว่า มหาปริลาหะมีอยู่ ในนรกนั้น บุคคลยังเห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ด้วยจักษุ ตา แต่ได้เห็นรูปที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่น่าปรารถนาเลย เห็นรูปที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่น่าใคร่เลย เห็นรูปที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่น่าพอใจเลย ในนรกนั้น บุคคลยังฟังเสียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยโสตะ หู ในนรกนั้น บุคคลยังดมกลิ่นอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยฆานะ จมูก ในนรกนั้น บุคคลยังลิ้มรสอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยชิวหา ในนรกนั้น บุคคลยังถูกโผฏฐัพพะอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยกาย ในนรกนั้น บุคคลยังรู้แจ้งธรรมารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยมโนใจ แต่ได้รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่ได้รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาเลย ได้รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียว ไม่ได้รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าใคร่เลย ได้รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่ได้รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าพอใจเลย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่ง ได้ทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเร่าร้อนนั้นใหญ่หลวงหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเร่าร้อนนั้นใหญ่หลวงนักหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีไหมพระเจ้าข้า ความร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่า น่ากลัวกว่า กว่าความร้อนนี้ ภิกษุทั้งหลายมีอยู่ ความเร่าร้อนอื่นที่ใหญ่หลวง กว่าน่ากลัวกว่าความร้อนนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ความร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่า น่ากลัวกว่าความร้อนนี้เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะ หรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับ ไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นยินดี ยิ่งในสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปเพื่อชาติชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งชาติความเกิดบ้าง ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งชราบ้าง ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งมรณะบ้าง ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งโสกะ ปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะบ้าง เรากล่าวว่า สมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายคือไม่พ้นจากทุกข์ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เป็นลาภของเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เป็นการได้ดีที่ดีของเธอทั้งหลายแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ขณะสำหรับการประพฤติพรหมจรรย์ พวกเธอก็ได้โดยเฉพาะแล้ว ภิกษุทั้งหลายนรกชื่อว่า ผัสสายตนะนิกะหกขุม เราได้เห็นแล้ว ในบรรดานรกเหล่านั้น บุคคลเห็นรูปใดๆด้วยตา ย่อมเห็นรูปที่ไม่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่เห็นรูปที่น่าปรารถนาเลย เห็นรูปที่ไม่น่ารักน่าใคร่เท่านั้น ไม่เห็นรูปที่น่ารักใคร่เลย เห็นรูปที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น ไม่เห็นรูปที่น่าพอใจเลย ในบรรดานรกเหล่านั้น บุคคลฟังเสียงใดๆด้วยหู ในบรรดานรกเหล่านั้น บุคคลดมกลิ่นใดๆด้วยจมูก ในบรรดานรกเหล่านั้นบุคคลลิ้มรสใดๆด้วยลิ้นในบรรดานรกเหล่านั้นบุคคล ถูกต้องโผฏฐัพพะใดๆด้วยผิวกาย ในบรรดานรกเหล่านั้น บุคคลรู้แจ้งธรรมารมณ์ใดๆด้วยใจ ย่อมรู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาเท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาเลย รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่ารักใคร่เท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่ารักใคร่เลย รู้แจ้งแต่ธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าพอใจเลย ภิกษุทั้งหลาย เป็นลาภของเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเป็นการได้ดีของเธอทั้งหลายแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ขณะสำหรับการประพฤติพรหมจรรย์พวกเธอก็ได้โดยเฉพาะแล้วดังนี้แหละ